You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ นิโคล่า แจ็คสัน เผยเบื้องหลังเลียนแบบท่าฉลองประตูคริสเตียโน โรนัลโด นิโคล่า แจ็คสัน หัวหอกเชลซี ได้ออกมาระบุว่ามีคริสเตียโน โรนัลโดเป็นไอดอล แต่เจ้าตัวจะไม่ฉลองทุกประตูที่ทำได้ด้วยท่าดีใจแบบสตาร์เลือดฝอยทอง นิโคล่า แจ็คสัน กองหน้าชาวเซเนกัลของเชลซี ได้ออกมาเปิดเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสของอัลนาเซอร์ เป็นนักฟุตบอลที่ตนคลั่งไคล้มาตั้งแต่เด็ก โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีนั้น ฉลองประตูด้วยท่าดีใจสู่ ซึ่งมาจากภาษาสเปน ที่แปลว่าใช่ แบบคริสเตียโน โรนัลโด ในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่เจ้าตัวทำแฮตทริกช่วยให้เชลซี บุกถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา และนิโคล่า แจ็คสัน ได้เปิดเผยอีกว่า ผมโตขึ้นมาพร้อมกับการชื่นชอบคริสเตียโน โรนัลโด ตอนเด็กๆนั้น ผมใส่เสื้อที่มีชื่อของเขาเป็นประจำ ซึ่งมันไม่ใช่เสื้อบอลจริงๆหรอก เพราะมันแพงเกินไป ผมไม่มีปัญญาซื้อ แต่ผมมีเสื้อที่ใช้ปากกาเขียนเบอร์เจ็ดและชื่อโรนัลโดข้างหลัง ผมทำมันขึ้นมาเองเลยตอนนั้น ผมพยายามที่จะเป็นเขา แต่สมัยนั้นมันยากมากที่จะได้ดูเกมที่เขาเล่น เพราะคุณจำเป็นต้องจ่ายเงิน เราจึงไปรวมตัวกันอยู่บ้านเพื่อน ผมและเพื่อนทุกคนไปรวมตัวกันที่บ้านหลังเดียว เพื่อชมเกมของเรอัลมาดริด นอกจากนี้แจ็คสันยังพูดถึงการทำท่าฉลองประตูแบบคริสเตียโน โรนัลโด ผมฉลองประตูด้วยท่านี้เป็นประจำ แม้แต่ตอนที่อยู่กับบียาร์เรอัลในเกมที่ผมทำได้สองประตู ดังนั้นเมื่อผมทำแฮตทริกได้ ผมก็เลยต้องทำท่านี้ และต่อจากนี้ไป ผมจะทำมันแค่ตอนที่ผมทำแฮตทริกได้เท่านั้น ไม่ใช่จะทำทุกประตู สำหรับฤดูกาลนี้ แจ็คสัน ซึ่งย้ายมาจากบียาร์เรอัลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ลงเล่นให้กับเชลซีไปแล้วรวมทุกรายการ สิบสี่ นัด ทำได้เพียง เจ็ด ประตูเท่านั้น เอาล่ะครับ ครั้งต่อไปนิโคลัส แจ็คสันจะทำท่าดีใจแบบคริสเตียโน โรนัลโดได้หรือไม่ก็โปรดติดตามมันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ